ทุกวันนี้การใช้ AI คำนวณเส้นทางพายุแบบเรียลไทม์เนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย นักวิจัยจากมหาลัยฮ่องกงและมหาลัยซีเตียนเนี่ยเขาเจอทางออกที่ล้ำกว่านั้น ไม่ว่าคุณจะอยู่บนดอยหรืออยู่กลางทะเลทรายเนี่ยคุณก็จะมีสิทธิ์ใช้ AI ที่ฉลาดเท่ากับคนในเมือง
Out of the Blog Podcast สาระนอกกรอบ
สาระนอกกรอบ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Out of the Box ในวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของตัวที่เป็น 6G ทุกคนคิดว่า 6G ที่เราพูดถึงกันเนี่ยมันต่างกับ 5G ในปัจจุบันยังไง แค่เน็ตเร็วขึ้น อัปโหลดไฟล์เร็วขึ้น ถ้าคุณคิดแบบนั้นอะถูกครับ แต่ก็ถูกแค่ครึ่งเดียว เพราะหัวใจหลักของ 6G ที่เขากำลังซุ่มทำการวิจัยกันเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของความเร็วอย่างเดียว แต่มันเป็นเรื่องของความฉลาด ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าวันนี้คุณอยู่กลางมหาสมุทรอยู่บนดอย หรือนั่งรถยนต์ไร้คนขับไปในอุโมงค์แล้วสัญญาณเน็ตตัดเนี่ยชีวิตของคุณก็อาจจะตกอยู่ในอันตรายทันทีใช่ไหมครับใน EP เนี้ยผมมีข่าวจากวงการวิจัยเนี่ยมาเล่าให้ทุกคนฟังครับเมื่อทีมวิจัยเนี่ยค้นพบวิธีเปลี่ยนดาวเทียมที่บินอยู่บนหัวเราเนี่ยให้กลายเป็นสมองกลที่คิดเองได้โดยใช้เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่ชื่อว่า Space Ground Fluid AI และมันคืออะไรและทำไมเทคโนโลยีเนี้ยถึงเป็นกุญแจสำคัญทำให้รถยนต์ไร้คนขับเนี่ยสามารถวิ่งได้ทั่วโลกคลิปเนี้ยผมจะมาสรุปข้อมูลเนี้ยให้ฟังแบบครบถ้วน ก่อนเราจะไปดูของใหม่เนี่ยเราต้องเข้าใจปัญหาเดิมๆก่อนว่าทุกวันนี้ดาวเทียมส่วนใหญ่ทำหน้าที่เหมือนเป็นกระจกเงาสะท้อน คือมันมีหน้าที่รับสัญญาณจาก A บนพื้นโลกเด้งขึ้นไปบนฟ้าและสะท้อนกลับมาจุด B เฉยๆ ตัวมันเองเนี่ยไม่ได้ฉลาดไม่ได้คิดอะไรเองได้ เป็นแค่ทางผ่านสัญญาณเฉยๆ ทีเนี้ยพอเราจะใช้ AI ในยุค 6G เนี่ยปัญหาที่จะเกิดขึ้น AI ในยุคใหม่เนี่ยข้อมูลมันมหาศาลมาก เราต้องส่งข้อมูลขึ้นไปแล้วรอมันส่งกลับมาเข้าเซิร์ฟเวอร์บนพื้นดินเนี่ยกว่าจะประมวลผลเสร็จเนี่ยมันก็ทำให้ delay หรือทำให้ช้าได้ แถมดาวเทียมพวกนี้บินเร็วเกือบ 30,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แป๊บเดียวก็บินผ่านหัวเราไปแล้วครับ สัญญาณมันก็จะอาจจะขาดขาดหายๆอันนี้ก็คือสาเหตุหลักที่รถไร้คนขับเนี่ยยังไม่สามารถวิ่งต่างจังหวัดได้สักที นักวิจัยจากมหาลัยฮ่องกงและมหาลัยซีเตียนเนี่ยเขาเจอทางออกที่ล้ำกว่านั้น ที่ชื่อว่า Space Ground Fluid AI จริงๆคำว่า Fluid เนี่ยมันแปลว่าของเหลวหรือน้ำครับเขาบอกว่าในเมื่อดาวเทียมเนี่ยบินเร็วมาก เครือข่ายเปลี่ยนรูปร่างตลอดเวลานะงั้นเราอย่ามองข้อมูล AI เป็นก้อนๆสิครับให้มองเป็นเหมือนน้ำเทคโนโลยีเนี่ยสามารถให้ข้อมูลไหลจากดาวเทียมหนึ่งไปสู่อีกดาวเทียมหนึ่งแบบไร้รอยต่อ เหมือนเราเทน้ำใส่แก้วที่ขยับไปมาน้ำก็ยังไหลโดยไม่หก และที่สำคัญเนี่ยเขาเปลี่ยนดาวเทียมให้เป็นสมองกลลอยฟ้า มันสามารถประมวลผล AI ได้เลยบนอวกาศ โดยที่ไม่ต้องง้อพื้นโลก ผมยกตัวอย่างให้ทุกคนเห็นภาพชัดๆแล้วกันนะฮะ สมมุติว่าคุณอยู่กลางป่า แล้วคุณใช้แอปแต่งรูป AI มือถือของคุณเนี่ยจะประมวลผลไม่ไหว ส่งสัญญาณไป สัญญาณก็จะไม่มี ระบบก็จะดีดข้อมูลขึ้นบนดาวเทียมนั้นทันที ดาวเทียมก็จะประมวลผลเสร็จส่งรูปกลับมา อันนี้แหละครับที่เราพูดว่าน้ำไหลโดยไม่หกจากแก้ว มาถึงตอนนี้ดูเป็นเรื่องไกลตัวใช่ไหมครับทุกคน แต่จริงๆแล้วเนี่ยเทคโนโลยีนี้แหละจะเข้ามาเพิ่มมูลค่าให้กับธุรกิจในอนาคตอย่างมหาศาล ผมขอยกตัวอย่างสัก 3 ธุรกิจได้ประโยชน์เต็มๆเลยครับโลจิสติกหรือธุรกิจเดินเรือระดับโลก ปกติเนี่ยเน็ตมันจะช้ามากๆ เพราะว่ามันอยู่กลางทะเล การใช้ AI คำนวณเส้นทางพายุแบบเรียลไทม์เนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย แต่ด้วย Fluid AI เนี่ยสามารถคำนวณสภาพอากาศจากดาวเทียมลงมาไว้ที่เรือได้ทันทีทำให้เราเนี่ยสามารถตัดสินใจหลบพายุได้แม่นยำประหยัดน้ำมันไปได้ปีละหลายๆล้านต่อลำธุรกิจพลังงานและ remote mining แท่นขุดเจาะน้ำมันกลางทะเล ต่อไปนี้ไม่ต้องรอวิศวะนั่งเฮลิคอปเตอร์เนี่ยไปตรวจรอยรั่วแล้วครับ เราสามารถให้กล้อง AI เนี่ยทำงานร่วมกับดาวเทียม ตรวจจับความผิดปกติเองภายในไม่กี่วินาที ถ้ามีรอยรั่วปุ๊บ มันก็จะแจ้งเตือนทันที ลดความเสี่ยงต่อภัยต่างๆ และลดต้นทุนการเดินทางแบบมหาศาลและธุรกิจที่คิดว่าผมตื่นเต้นที่สุดเลย ก็จะเป็นในเรื่องของรถไร้คนขับ ทุกวันนี้รถไร้คนขับเนี่ยเก่งแค่ในเมืองที่มีสัญญาณ 5G พอขับออกต่างจังหวัด หรือเขาหรือไปที่ที่สัญญาณหายรถมันก็จะไปต่อไม่ถูกเลย เหมือนตาบอดทันที แต่ด้วยเทคโนโลยีนี้รถบรรทุกไร้คนขับเนี่ยก็สามารถวิ่งข้ามทวีปได้ โดยไม่ต้องง้อเสาสัญญาณ เพราะเมื่อไหร่ที่เน็ตพื้นดินหลุดเนี่ยรถจะเชื่อมต่อสมองกลบนฟ้า เพื่อประมวลผลแทนทันที แถมข้างหน้าเนี่ยที่มีอุบัติเหตุดาวเทียมก็สามารถ broadcast แจ้งเตือนรถบรรทุกทุกคันที่อยู่ในรัศมี เพื่อให้เปลี่ยนเส้นทางพร้อมกันในวินาทีเดียว อันนี้แหละครับคือกุญแจสำคัญที่จะทำให้ระบบขนส่งอัตโนมัติสามารถเกิดขึ้นจริงได้ในอนาคต มาถึงตอนนี้แล้วพอจะเห็นภาพใช่ไหมครับว่า 6G เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของความเร็ว แต่มันคือการขยายขอบเขตความฉลาดไปทุกที่ที่มีมนุษย์สามารถเอื้อมถึงได้ ไม่ว่าคุณจะอยู่บนดอย หรืออยู่กลางทะเลทรายเนี่ยคุณก็จะมีสิทธิ์ใช้ AI ที่ฉลาดเท่ากับคนในเมือง ธุรกิจใหม่ๆ อย่าง Robot Delivery เนี่ยหรือ Remote Healthcare เนี่ยจะเกิดขึ้นได้จริงทุกพื้นที่ และสิ่งที่ผมชอบจากงานวิจัยนี้ครับก็คือปรัชญาของมัน สอนให้เรารู้ว่าในโลกที่หมุนเร็วเหมือนดาวเทียมเนี่ยถ้าเราทำตัวแข็งทื่อยึดติดกับที่เนี่ยเราจะพังครับ ทางรอดเดียวของเราก็คือ เราต้องทำตัวให้ยืดหยุ่น และลื่นไหลเหมือนน้ำครับ แล้วทุกคนล่ะครับ พร้อมที่จะปรับตัวไปกับโลก 6G หรือยังครับ หากคุณชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe หากคุณมีคำถามเพิ่มเติม คุณสามารถคอมเมนต์เพื่อมาพูดคุยกับเราได้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Out of the Blog Podcast สาระนอกกรอบ
สาระนอกกรอบ